ถนนลูกรังให้หมดจากประเทศไทยก่อน ทำแอสฟัลต์หรืออะไรต่างๆให้เสร็จก่อนก่อนที่จะไปคิดถึงระบบไอ้ความเร็วสูงความเร็วสูงเนี่ยผม ความส่วนตัวนะ มันยังไม่เคยจำเป็นสำหรับประเทศไทยเลย นะและเงินกู้2 ล้านล้านนะ คุณชาติชาติตายไปเกิดใหม่มารุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังใช้เงินไม่หมดเลย นะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าลูกผมจะอยากจะใช้หรือเปล่านี่สะสมไปค่า feasibility study เท่าไหร่ลอกเข้าไป กี่หมื่นล้านแล้ว 4-5 หมื่นล้านแล้ว นะ ผมก็กังวลมากนะกังวลมากห่วงมากแล้วคุณชาติชาติคุณต่อไปเนี่ยคุณก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้ตลอดไปใช่ไหมทุกคนนะทั้งนั้นนะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้แล้วคุณจะมาสร้างภาระหนี้ต่างๆเนี่ยนะไอ้นี่คือความห่วงกังวลของเรา
6 ปีผ่านไปเร็วมาก
อืม
นึกถึงคำขวัญวันเด็ก
แต่คลิปนี้
อืม
ผู้ใหญ่ให้โอวาท
อ๋อ
อืมอย่างนี้เลยแล้วมองลงมาอย่างนี้เลยนะ
อา
ค่ะ
นั่งแล้วก็แบบพวกเรากังวล
ๆๆๆๆ อา
แล้วคนนี้ไปอยู่ไหนแล้ววะตอนเนี้ย
เราเป็นผู้ใหญ่
<chuckles>
ฮะ
ไม่แต่มีภาพเหมือนไปนั่งรถไฟความเร็วสูงสักที่หนึ่ง
คือ ผมพูดด้วยความก้าวร้าวเลยนะอย่าให้ผมเห็นคนคนนี้ขึ้นรถไฟความเร็วสูงในประเทศนี้นะ
อืมครับ
นะครับผมกังวลจริง
ครับ
เคยได้ยินแต่ขอพูดด้วยความเคารพนี่เป็นครั้งแรกที่แขกได้ยินคนขึ้นต้นประโยคว่าขอพูดด้วยความก้าวร้าว
ๆนะฮะ <laughs>
<chuckles>
อ่า
สุภาพมากจริงอาจารย์พิษอาจารย์พิษเป็นคนสุภาพโดยเนื้อแท้
เออ ครับคือเหตุ
คือมัน
ครับเหตุการณ์นี้เป็นการไต่สวนเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงการคลังเนี่ยเขาจะกู้เงิน2ล้านล้านเป็นโครงการในการพัฒนาการคมนาคมในประเทศนะอนาคตไทย2020ซึ่งก็ปีนี้ฮะคือถ้าทำตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยปีนี้ก็คงจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้ว
อืม ครับ ครับ ปีเนี้ยฮะ ไม่เป็นไรแต่ ไม่ทำแล้วคือทำเองแล้วมันทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าอ่ะ
ครับ
ตอนนี้ไม่มีใครพูดแล้วใช่ไหมเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะเงียบเงียบกันไปเลย
ฮะ มันเงียบไปแล้ว
ไอ
มันดูไม่มีอะไรคืบหน้า
้ หลักกิโลแรกเนี่ยมันถึงไหนเนาะที่โคราชอะไรนะ
ฮะ ครับ <chuckles> เงียบไงเงียบ
3.5 กิโลเมตรอะเหรอ
เออ
เออไม่รู้ถึงไหนแล้ว
ผมมีความมั่นใจว่ารถรางขอนแก่นน่าจะเสร็จก่อน
แล้วรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินล่ะ
อัน
นี่
นี้น่าจะได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
แค่เขาเรียกร้องเพิ่มเฉยๆ
เออนะ
นะฮะ
ยังไม่นับคำถามมากมายว่า
อืม
อืม
คุณจะเอารถไฟความเร็วสูงไปเชื่อม3 สนามบินเพื่อให้เกิดอะไรขึ้นมา
ครับ อาครับ
อ่า แล้ว
ครับ
เชียงใหม่ของพี่แขกเมื่อไหร่จะได้ นั่งรถไฟ
อืม
ไทยชินคันเซ็นถึงเชียงใหม่บ้างนะ
อาจารย์พิษแขกเป็นห่วงจริงนะเงิน2
โอ้โฮ
ล้านล้านเนี่ยอาจารย์พิษตายไปกี่ชาติเนี่ย
อืม
แล้วจะใช้หนี้หมดไหม
อืม
อีก 4-5 ปีก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้แล้วมันทิ้ง
อืม ลูก
อืม
ภาระไว้ให้ลูกหลาน
หลาน โ
อืม
เป็นห่วง
ถ
อืม
ผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนก็
อืม
อืม
รู้สึกกังวลและเป็นห่วงค่ะ
ครับครับ
ผมว่าสายนี้น่าจะลวกน้ำร้อนมาก่อนนะ
แล้วไป
<chuckles>
น่าจะ
คุณ
พุบพองๆหน่อย
ผู้ชมถามว่าเอ๊ะเสียงใครอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณสุพจน์ไข่มุกครับตอนนั้นเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีการไต่สวนในประเด็นนี้เพราะว่ามีผู้ร้องขึ้นไปว่าการกู้เงินในครั้งนี้มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ ครับ แล้วปัจจุบันใช้เงินเท่าไหร่
โอ้มากกว่า2ล้านล้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นภาระของลูกหลานเลยเหรอฮะหรือว่ามันไป
ครับถนนลูกรังก็ยังไม่หมดนะประเด็นนี้
นะครับตกลงหนี้ก็เยอะขึ้น
ครับ ฮะ
ค่ะ
ลูกรังก็ยังไม่หมด
ครับ
GDP ก็ลงหวบหวบ
ครับ
นะครับ
ค่ะเงินบาทก็แข็งขึ้นเรื่อยๆ
น้ำก็เค็มฝุ่นก็เยอะ
เดี๋ยวพอสงครามปุ๊บน้ำมันจะขึ้นอีกใช่ไหมฮะวันนี้เห็นก็จะกังวลกันเรื่องราคาน้ำมันอีกพอราคาน้ำมันขึ้นราคาสินค้าก็ต้องขึ้นอีก
โอ้ ใช่ใช่ ครับ
นะครับอ่ะ
กับ
แขกก็ต้องถามอย่างนี้ค่ะว่าวันหนึ่งที่คุณสุพจน์ไข่มุกไม่ได้นั่งอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วอะเวลาที่สูญเสียไป 5 ปี 6 ปี 7 ปี 8ปี 9 ปี
ครับ
10 ปีอะอนาคตของลูกหลานของคุณวีรนันท์ซึ่งมีลูกอยู่คนเดียวในที่นี้เนี่ย
ครับ
อืม
ใครจะรับผิดชอบ